ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน เราเอาปุ๋ยมาลงเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปเอาอีกคนละเที่ยวนะครับ เป็นสี่เที่ยวนะครับ รวมก็เป็นแปดเที่ยวนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันหน้างานนะครับผมขี่รถดูบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆนะครับผม
ลุยเที่ยวสองต่อนะครับผม อ่าวันนี้น่าจะได้แปดเที่ยวนะครับทั้งหมดนะครับ ลุยเที่ยวสอง ไปเดี๋ยวพาไปดูหน้างานนะ อ๋อ นี่นะครับ มาแล้ว คันแรกนะครับผม คนขี้วัวนะครับมากับทีมงานลาซิ่งนะครับวันนี้ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ นี่เลยโอ้เปิดดากเปิดดาก อ่าคันที่สองนะครับ คูต้านะครับผมมีที่นะครับอัพร้อยยี่สิบนะครับ โอ้ อ่า คันที่สาม ลองจรวดนะครับ โอ้ มากันสี่คันนะครับผม โอ้ย ปรับกล้องแทบไม่ทันนะ <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราขี่มอเตอร์ไซค์ตามเข้าไปนะครับ อ่า อ่าคันแรกนะครับผมโอ้หมดไฟเลี้ยวมาแต่ไกลนะครับ ไปเที่ยวนี้ลงสวนยางนะครับ อ่า ลงสวนยางนะครับ อือหือ โอ้ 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 โอ้ยางอะไรก็มีนะครับไม่ ไม่หยอดด้วยนะครับ ลงหลุมนี่ อ่าพอน้องจรวดนะครับ อ่า ไปนะครับผมคันแรกนะครับ มาก่อนลงก่อนนะครับช่วยกัน โอ้ ใช้สายพาน รอบเร็วนะครับผม สายพานเส้นเดียวเลยนะครับแล้วก็นี่หนีบตูดไปด้วยนะครับ วินหน้าเจ็ดหลังเจ็ด อ้าว
เดี๋ยวกล้องบอเอ็มหน่อยนะครับว่าชัดหรือเปล่านะครับชัดไหมครับบอเอ็มกล้องชัดไหม
สวัสดีครับโอ้ ไม่เท่าไรครับ
โอ
พอดูได้อยู่
้ ยังชัดอยู่นะครับ ยังได้อยู่นะครับครับเดินอยู่
<laughs> อยู่กับ เบาก๊อตนะครับผมเข้าไปดูได้นะครับเบาก๊อตซีสเกต
ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องบอกอสศรีสะเกษนะครับ
โอ้ <laughs> เบาก๊อตซีสเกตนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ จะลงคลิปเกี่ยวกับพวก รถเกี่ยวแล้วก็รถไถนะครับ มันเป็นคลิปคลิปประมาณของการเกษตรเนาะ
ครับการเกษตร
ทุกอย่าง นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ ไป
นี่ก็ ของบอเอ็มคนล่าฝันนะครับ พิมพ์เข้าไปได้นะครับพี่น้อง ทางภาคกลางนะครับจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่
เห็นส่วนมากถ่ายเขาครับ ไม่มี รูปรูปตัวเองนี่ไม่ค่อยได้ถ่าย บางคนบางคนรู้จักแค่ช่องกับ เสียงนะครับ แต่ว่า
อ่านี่หน้าจริงนะครับหน้าจริงบ่าวเอ็มนะครับนี่
<laughs>
ก็ฝากกดก็ไปติดตามเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับแปะ ลิงก์
อ่านะผมคันแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหลืออีกสามคันก็น่าจะค่ำพอดีนะครับ น่าจะค่ำพอดีตอนนี้ก็ อ่ามันมืดแล้วนะครับ มันมืดแล้ว แต่ว่ายังดีที่ถ่ายเห็นอยู่นะครับ คันแรกเสร็จไปนะครับ วิ่งไม่ไกลนะครับ ประมาณโลเดียวนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ จากที่ขุดมาที่สวนนะครับ เอานะผมคันที่สองนะครับ ของน้องจรวด ที เอฟ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับผม อัพหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เป็น Direct นะครับ แล้วก็ใส่ถังเป็น ตัว เอ็น แอล นะครับ ใส่สวนยางนะครับ นี่เลย โอ้โห ภาพ นะครับ มืดๆนะครับ ภาพข้างนอกในมืดนะครับ แต่ว่าถ่ายมาข้างในมันก็ดูเหมือนสว่างจริงๆจริงๆมืดนะครับ คลิปก็น่าจะถ่ายได้ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยครับผม สวัสดีครับ